เริ่มถมหนองแล้วได้บาดเตรียมแผนการถมไว้ก่อน ถมลงเบิ่งก่อนว่ามันสิหมดจักรถ แผนการก็เอาไว้ถ้าปลูกหญ้าก่อนอันดับแรก ถมหนองได้แล้วก็ปลูกหญ้า ปีเศร้าสี่สมาคมรถดำหกล้อ ตัวนี้เป็นหกล้อรุ่นกลาง ทีมงานไอ้หนุ่มรถดำทีมงานรถดำบ้านทางอนเด้อทีมนี้นำทีมโดยสหายออดเป็นหกล้อรุ่นกลางพี่น้อง อยู่ทางสปป.Laos เพิ่นนิยมใช้รถรุ่นกลางสำหรับบรรทุกดินที่ถมที่อยู่ทางเพื่อนบ้านทาง Laos เฮาแผนการถมหนองถมที่ไว้เพราะว่ามันบ่ได้ใช้แล้วเนาะหนองตัวนี้บ่ได้ใช้แล้วก็ทำการถมไว้สำหรับรถดุดรถดันรถไถคันนี้มาจากสหภาพโซเวียตพี่น้อง อนุรักษ์รถเก่าห้าสิบแรงม้ารถไถคันนี้มีโป่งเดียวพี่น้อง ขับเคลื่อนสองล้อถือว่ายังใช้งานได้ดีซุมื้อนี้หายากแล้ว อยู่ Laos เขาเอิ้นง่ายๆคือรถโซเวียตเนาะมาจากสหภาพโซเวียตพู้นแหละนำเข้ามาบุกเบิก Laos สมัยปีแต่ดึกดำบรรพ์พู้นละไปว่าเฮายังอนุรักษ์ไว้อยู่ใช้งานดีพี่น้องแฮงแต่ว่าบ่ไวต่างแต่บ่ไวแต่ว่าหากเรื่องแฮงนี่แฮงเรื่องอะไรต่างๆนี่ยังมีอยู่ทาง Laos เฮายังมีอะไรรถรุ่นนี้ หาเบิ่งได้ยากแล้ว อยู่ Laos นี่ก็อยากหมดแล้วเด้ สีเดิมเพิ่นเป็นสีส้มพี่น้อง อันนี้มาเฮ็ดสีใหม่เป็นสีน้ำเงินซื่อๆ มาจากสหภาพโซเวียต เอ็ม แซด ห้าสิบแรงม้า เจ้าของเพิ่นยังรักษาไว้ดี เอาไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สบายดี